ดอกไม้สีเหลือง อันนี้ สีอันนี้กับอันนี้เขากลมกลืนกัน แล้วก็สีเหลืองเป็นดอกคาร์เนชั่น เหลืองโน้น แล้วก็ไอ้นั่นก็เป็นรถที่เขาเอาไว้บรรทุกของ ซึ่งรถจะต้องมีตะขออยู่ด้านหลัง แล้วก็พ่วงได้ถูกกฎหมาย เขาใบอนุญาตเขาให้ เห็นไหมเนี่ยเราจะเดินลงไปข้างล่างเนี่ย ทางมันชันมาก อันนี้อยู่บนเขา เห็นไหมข้างล่างนะก็เป็นหมู่บ้าน อีกกลุ่มหนึ่งที่เราอยู่กัน แต่เราอยู่บนเขาเหมือนกัน อันนี้เขาอยู่ในละแวกข้างล่างสมัยก่อนเก็บเห็ดกันตรงนี้ <coughs> แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นวิลล่าไปแล้ว อย่างที่เห็น ราคาก็ไม่ต่ำกว่าหกล้าน แต่สองหลังนี่คงจะหนักหน่อย แล้วก็ข้างหลังนี่อีกนะเราก็ไม่สามารถถ่ายได้ <coughs> เราก็ถ่ายได้แค่ที่เห็นเนี่ย อย่างนี้มันไม่ไม่ผิด เนี่ยเราเดินชันมาแล้วคนที่หน้าหนาวเนี่ย โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ยถ้าไม่โฟร์วีลมันขึ้นไม่ได้ ต้องโฟร์วีลเท่านั้น <coughs> เนี่ยเดี๋ยวเราเดินนี่ขนาดเดินแค่นี้ขายังเมื่อยแล้วเนี่ยนะเนี่ยเดินแค่นี้ขาเรายังเมื่อยเลย <coughs> เราต้องเดินบ่อยๆ อย่างว่าเราเดินไม่บ่อยด้วย เรามัวแต่นั่งอยู่แต่ในบ้าน พักร้อนก็เลยไม่อยากจะอะไรมากมาย เพราะว่าพักร้อนห้าอาทิตย์ รถมา พักร้อนห้าอาทิตย์เราก็ต้องการพักผ่อนให้เต็มที่ เดี๋ยวเปิดเทอมโรงเรียนเปิดเทอม เดือนสิงหาวันที่แปด ชีวิตก็ต้องสู้แปดชั่วโมง ไหนจะต้องทำงานหนัก ไหนจะต้องมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอะไรอีกสารพัดปัญหา ทีนี้ก็คลิปก็คงจะทำคลิปส่วนตัวมากไม่ได้ คงจะต้องทำแต่คลิปอาหารหรือไม่ที่โรงเรียน เสาร์อาทิตย์ก็ยังรับปากอะไรไม่ได้ เพราะว่าบางทีเราเหนื่อยเสาร์อาทิตย์บางทีเราอาจจะพักผ่อน ส่วนใหญ่เสาร์นี่จะนอนพักผ่อนมาก เพราะว่าจะเพลียมาก หลังจากทำงานจันทร์ถึงศุกร์ โรงเรียนปิดเสาร์อาทิตย์ แต่ก็พยายามอยากจะไลฟ์สดเหมือนกันแหละ แต่การพูดการจาของเรายังไม่ฉะฉานพอ แต่เราก็พอไปได้ ถ้าช่วยกันก็ไปได้เนาะ เราก็ทำ YouTube แล้วเราก็อยากจะให้มันผ่านกฎ เราไม่ได้ทำเล่นๆ เราก็อยากทำจริงจัง ฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิป ดีไม่ดียังไงก็ช่วยติเตียนด้วยนะคะ จะได้ปรับปรุงนะคะ อันนี้ก็เดินกลับบ้าน เดินกลับบ้าน เดินกลับบ้าน ก็อีกประมาณสักห้านาทีก็ถึงแล้ว ถ้าเดินเร็วๆ อันนี้เดิน เดินช้า เดินอย่างนี้ก็รู้สึกแกว่งหัวเข่าอยู่ อันนี้ก็เราก็ไม่สามารถถ่ายให้เขาเห็น ถ่ายบ้านคนอื่นได้ เราก็ถ่ายตรงทางเดินเรา จะได้ไม่ผิด กฎระเบียบ ก็ดูเอาตามนี้ก็แล้วกัน เป็นการเดินออกกำลังขานิดนึง เพราะเราอยู่แต่ในบ้านทั้งวันแล้วก็ ไม่ได้ทำคลิปอะไร ก็เลยออกมาทำคลิปนิดนึง ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะเนี่ย เดินมาเนี่ย มือเย็นเจี๊ยบเลย เนี่ย เย็นเจี๊ยบเลย เราคิดว่ามันไม่เย็นไง เลยใส่เสื้อกันหนาว กันฝนมา ปรากฏว่ามันเย็น เราไม่รู้ว่าฝนจะตกไม่ตก เนี่ย บ้านเขาก็มีถังขยะอยู่อย่างเงี้ย ทุกวะ ทุกบ้าน มีสองอันสามอันแล้วแต่ใครเขาขี้เกียจเดินไปทิ้งเขาก็ ขยะแยก แต่ก็จ่ายแพงน่าดู โอเค อันนี้เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านนะคะ แต่ยังไม่ขึ้นบ้านแต่ทางเข้า ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ แต่ก็ยังมีบ้านเก่าอยู่ บ้านพักร้อนสีแดง เขายังไม่ได้ขาย เขายังไม่ได้ทำใหม่ ยังเป็น ยังเป็นสไตล์เก่าอยู่ <coughs> นี่เราก็เห็นแมวแล้ว
Victoria is already furious that she has to work a few days during her stay here.
อันนี้ก็ยังเป็นสไตล์โบราณอยู่ ของเราไปทางนี้ ของเราไปทางนี้ โอเค นี่บ้านเราอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ยังเป็น ถ้าเป็นบ้านสีแดงนี่ยังเป็นสไตล์โบราณอยู่ โอเคนะคะ ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยค่ะ